นี่ก็คือโรสป่านะคะ ทุกคนค่ะลูกมันเนาะจ้ะเนาะ มาเก็บนะคะไปเฮ็ดน้ำมันนะคะ เห็นเพื่อนเฮ็ดน้ำมันนะ ออมสินก็เลย พามาเก็บ ข้างถนนนี่เลยแต่ว่าฝนตกนะคะ ทุกคน ซาเติบนะคะฝนตกอยู่สามสี่รอบแล้วนะคะ นี่จ้ะเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ โอ้ภูเขาสวยมากทุกคนเลยกล้ามาเก็บนะ เพราะว่า เขาได้ชำระฝุ่นไปแล้วนะคะครึ่งหนึ่ง
มื้อนี้นะคะ ฝนนะคะตกตลอดเนาะจ้ะทุกคนค่ะบ่ต้องห่วงนะจ๊ะว่ามันสิมีฝุ่นมีหยังบ่มันมีอยู่แล้วจ้ะทุกคนค่ะออมสินนะคะพอไปเก็บมาแล้วนะคะก็มาล้างแบบนี้เลยนะ ทุกคนล้างมันสะอาดเนาะจ้ะเนาะล้างประมาณ สองถึงสาม น้ำนะจ๊ะพอล้างเสร็จเนาะจ้ะนี่จ้ะลูกก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าเราจะต้องให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ หรือว่าเฮ็ดเมล็ดให้มันแห้งก่อนเนาะจ้ะพอเมล็ดแห้งเสร็จเนาะจ้ะเนาะเราก็เอาไปใส่อ่าเครื่องปั่นได้เลยนะคะ อันด้วยอะไรบ่จ้ะด้วยน้ำมันอ่าน้ำมัน jojoba oil นะคะ หรือว่าน้ำมัน baby oil บ้านเฮานี่แหละจ้ะทุกๆคนค่ะ เอาไปใส่เสร็จนะคะเฮาก็ไปปั่นเนาะจ้ะเนาะปั่นเสร็จนะคะเฮาก็เอาออกมาแบบนี้เลยนะ แล้วทีเนี้ยขั้นตอนในการที่เฮาเอาไปต้มเนาะจ้ะเนาะออมสินนะคะบ่ได้เฮ็ดขั้นตอนนั้นเนาะออมสินจะใส่หม้อนึ่งนะคะบ่แม่นหม้อนึ่งดอกหม้อซึ้งเนาะจ้ะแล้วก็เอาไอ้ตัวโถเนาะค่ะลงไปเนาะจ้ะเหมือนให้เขาอบไอน้ำนะทุกคน เอ่อเนี่ยค่ะนี่คือตัวที่เฮ็ดเสร็จนะคะออมสินจะใส่ซิงค์ตัวนี้นะคะเอาไปใส่ในหม้อนะคะหม้อซึ้งนะคะแล้วให้เขาไอ้เหมือนอบไอน้ำนะประมาณสามชั่วโมงนะคะทุกคนค่ะแล้วทีนี้ออมสินจะทิ้งไว้ค้างคืนนะคะคืนหนึ่งผ่านไปนะคะนี่จ้ะน้ำมันเฮานะคะจากสีขาวๆนะคะก็จะกลายเป็นสีของน้ำมันฮิปโรสเลยเนาะจ้ะเนาะจะเป็นออกสีออกแดงเหลืองนะคะทุกคนค่ะสีอิหยังอีกเนาะข่อยแฮ่งจะตาบอดสีอยู่พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะจ๊ะ บอกข่อยได้เด้อจ้าว่าสีอิหยังนะคะ ทุกคนหลังจากที่เฮานะคะไอ้เฮ็ดให้มันเย็นเสร็จเนาะจ้ะเฮาก็มากรองแบบนี้เลยนะทุกๆคนค่ะ นี่เฮ็ดแบบนี้เลย เอ่อออมสินนะคะจะไปใส่นะคะ หลังจากที่ออมสินอาบน้ำนะคะคล้ายๆเฮาใส่ baby oil นั่นล่ะทุกคนเวลาหลังอาบน้ำเสร็จนะคะเฮาก็ชโลมน้ำมันตัวนี้นะคะ ไปในไปเลยนะคะ แต่ออมสินนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าน้ำมันน่ะที่ออมสินเฮ็ดนะคะ มันจะมีการแยกนะ แยกชั้นด้วยนะทุกคนแยกชั้นคือเวลาเฮาทาไปเนี่ย มันจะบ่ค่อยบ่ค่อยลื่นปานใดนะทุกคนมันจะแยกชั้นเหมือนน้ำมันก็ยังอยู่น้ำมันอยู่นะคะ ส่วนน้ำนะคะก็ยังเป็นน้ำอยู่นะ